หมอขอดูที่ดวงตาคุณหน่อยนะ รู้สึกเหมือนจะมีเลือดออกนิดหน่อย เดี๋ยว ไหน อ่ะ หลับตาข้างหนึ่งนะ โอเค ขอเคลียร์ๆดูหน่อยนะ จะได้วาดกรอบตาด้วย เอามาขอดูอีกรอบหนึ่งนะ อืม หมอรู้สึกว่าเหมือนตาจะ อักเสบปวดเดิมมากกว่าเดิม ลองส่องกระจกดูเลยนะคะ หยิบเลย หยิบเลยจ้ะ ตรงนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวนะ โอเค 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 นี่ ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะ เรามี สำลี ซับเลือดให้ Sorry, sorry. โอเค หมอขอดูที่ดวงตาคุณหน่อยนะ รู้สึกเหมือนจะมีเลือดออกนิดหน่อย เดี๋ยว ไหน อ่ะ หลับตาข้างหนึ่งนะ โอเค ขอเคลียร์ๆดูหน่อยนะ จะได้วาดกรอบตาด้วย โอเค ไม่ได้เป็นอะไรมาก ไม่ต้องรักษามากเท่าไหร่ โอเค แก้ตามอาการเลย เอามาขอดูอีกรอบนึงนะ หมอรู้สึกว่าเหมือนตาจะอักเสบปวดเดิมมากกว่าเดิม ลองส่องกระจกดูเลยนะคะ หยิบเลย หยิบเลยจ้ะ ตรงนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวนะ โอเค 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 นี่ ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะ เรามีสำลีซับเลือดให้ โอเค ซับเลือดเสร็จก็จะประคบเย็นให้นะ โอเค เดี๋ยวประคบเย็นก่อนนะ แป๊บนึง อ่ะ ประคบเย็นนะ นับ 1 ถึง 10 นะ โอเค สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า 10 โอเค หมอเก็บเงินนิดหน่อยนะ เดี๋ยวหมอจะสั่งยาให้นะ โอเค แล้วอาทิตย์หน้ามาเจอกันใหม่ หมอจะให้ยาแก้อักเสบไปนะ เมื่อกี้ให้กินยาแก้อักเสบแล้ว 1 เม็ดใช่ไหม หมอให้กินเพิ่ม 1 เม็ด แล้วหมอขอคิดเป็นเม็ดละ 100 รวมกันเป็น 200 บาทนะคะ โอเค แบบนี้ อ่ะ นี่ค่ะ รับยากลับบ้านได้นะ โอเค บ๊ายบาย